สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนวิเคราะห์วิจารณ์จากสื่อต่างๆนะคะเนื้อหานี้ง่ายสุดเลยนะคะเนื่องจากสื่อต่างๆที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบันนะคะผู้รับสารจะต้องมีรายละเอียดรอบคอบจากการพิจารณาสื่อบางคนยังหาหนังสือไม่เจอหนังสือหลักภาษาหน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ มีรายละเอียดรอบคอบจากการพิจารณาการเขียนวิเคราะห์วิจารณ์สื่อต่างๆเป็นการนำเสนอของเรื่อง เพื่อพิจารณาแยกแยะออกเป็นส่วนๆเพื่อให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าง่ายๆก็คือการเราอ่านสื่อจากอะไรก็แล้วแต่ให้เรามาวิเคราะห์ให้มันสมเหตุสมผล เรื่องใดเป็นข้อมูลจริงเรื่องใดเป็นข้อมูลเท็จเหมือนกับที่เราดูแหละค่ะข่าวปลอมถูกไหมเวลามีข่าวอะไรมากระแสมาปุ๊บปั๊บเนี่ยดังๆปุ๊บข่าวปลอมข่าวจริง ฉะนั้นเราเป็นผู้ที่เสพเสพตัวนี้หมายถึงเป็นผู้ที่อ่านเป็นผู้ที่ดูข้อมูลเราจะต้องตรึกตรองข้อมูลก่อนที่เราจะนำไปพูดต่อไปนะคะหรือเราก่อนที่เราจะโพสต์หรือเราจะแชร์ข้อมูลนะคะ ฉะนั้นเขาบอกว่า ในการวิเคราะห์วิจารณ์สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเภทสารคดีบันเทิงคดีบทความบทเพลงมีหลักเกณฑ์เบื้องต้นในการพิจารณาดังนี้อ่ะดูซิข้อที่หนึ่ง รูปแบบการนำเสนอสื่อแต่ละประเภทมีลักษณะในการนำเสนอเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป สารคดีเป็นการ เขียนที่มุ่งให้ความรู้ข้อเท็จจริงหรือความคิดแก่ผู้อ่านความคิดตรงนี้ก็คือความคิดเห็นนะคะ บันเทิงคดีเป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความเพลิดเพลินขีดเส้นใต้ไว้นะ สารคดีเป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความรู้ให้ข้อเท็จจริงให้ข้อคิดเห็น บันเทิงคดีเขียนเพื่อให้มุ่งความเพลิดเพลิน บทความเป็นงานเขียนมุ่งให้แสดงเห็นเกี่ยวกับความคิดเห็นทั้งหมด บทเพลงเป็นงานเขียนที่มุ่งให้ความเพลิดเพลินหรือปลุกใจนั่นเอง นะคะเขาบอกว่าในการวิเคราะห์วิจารณ์รูปแบบการนำเสนอควรพิจารณาว่า เนื้อหาที่ผู้เขียนต้องการสื่อนั้นมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับรูปแบบการโทษทีการนำเสนอหรือไม่ การบรรยายมีความละเอียดและมีการพรรณนามีความชัดเจนสะท้อนอารมณ์เพียงใด ข้อที่สองใหญ่เนื้อหา การวิเคราะห์วิจารณ์เนื้อหาควรพิจารณาจากเนื้อหาสาระสำคัญนั้นมีความถูกต้องมีความน่าเชื่อถือเพียงใด เนื้อหามีรายละเอียดครบถ้วนชัดเจนหรือไม่ รวมทั้งต้องมีการสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลเคยเรียนไปแล้วสมเหตุก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงผลคืออะไรผลก็คือการที่เราได้รับจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่สาม การใช้ภาษา หน้าหนึ่งร้อยห้าการใช้ภาษาควรพิจารณาในประเด็นต่อไปนี้ ทั่วๆไปล่ะค่ะ เหมือนกับที่เราเรียนเนื้อหามาทุกเนื้อหาต้องมีข้อบัญญัติไว้หนึ่งการใช้ถ้อยคำการเขียนต้องสะกดถูกต้องความหมายเหมาะสมกับเนื้อเรื่องนะคะสองเรียบเรียงประโยคให้มีความเข้าใจง่าย สื่อความหมายชัดเจน เรียงลำดับเนื้อความไม่สับสน สามการใช้คำศัพท์ทางวิชาการต้องนำเสนอให้ถูกต้อง สี่การใช้สำนวนโวหารที่จะต้องสอดคล้องกับการนำเสนอและเนื้อหาก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะเรียนมาหรือยังพรรณนาโวหาร พรรณนาโวหารคืออะไร อ้าวช่วยกันตอบพรรณนาโวหารคือ การคิดการจินตนาการให้เป็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างต่างนั่นเอง ต่อไป การเขียนนะคะการเขียนนวนวนิยายหรือบทความมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสะท้อนทางด้านอารมณ์โดยเฉพาะการเขียนบรรยายโวหารให้นักเรียนบรรยายสภาพบรรยากาศวันนี้นักเรียนมองออกไหม จินตนาการไปได้ไหม การจินตนาการแต่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนั่นเองไม่เหมือนพรรณนาพรรณนาคือการนึกเองระลึกเองจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้ถูกต้องไหมแต่บรรยายต้องมีเหตุการณ์จริงเข้าประกอบด้วยชัดไหมคะชัดนะต่อไปข้อที่สี่ การเสนอแนวคิด ฉะนั้นการเสนอแนวคิดก็หลักง่ายๆแปลเป็นภาษาไทยคือ เราเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรในหัวข้อที่เราได้ยินมา และให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราอ่าน แต่เรื่องที่เราอ่านก็อย่าลืมว่าเรื่องนั้นจะต้องมีประโยชน์ต่อตัวเราด้วยถูกไหมคะถ้าไม่มีประโยชน์เราอ่านแล้วมีความสุขไหม ไม่มีความสุข เช่น จังหวัดปราจีนบุรีอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดณตอนนี้ โควิดระบาดอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก ทุกคนต้องอยู่ในบ้านเท่านั้น ถ้าออกไปนอกพื้นที่ได้รับบรรยากาศปุ๊บจะติดโควิดทันที ถ้านักเรียนได้ยินข่าวแบบนี้เราเป็นสื่อ สื่อกลางในการรับข่าว เราเป็นตัวเสพ เสพข้อมูล ตระหนักไหม กลัวไหม กลัว แล้วเราจะกล้าออกไปไหนไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องกลั่นกรองดูว่า เอ๊ะ จังหวัดปราจีนเนี่ยเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดจริงไหม อ่า โอมิครอนเข้ามาจังหวัดปราจีนแล้วหรือยัง ใช่ไหม เออ เอ๊ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่แอฟริกาใต้ มันยังไม่ทันมาประเทศไทย เรายังไม่มีเชื้อตัวนี้ แต่เราต้องป้องกันประเทศของเราไว้ก่อน เอ๊ะ แล้วปราจีนจะมาถึงหรือยัง เราเสพข่าว เราเป็นผู้สืบข่าว เราต้องกลั่นกรองไหม กลั่นกรองนะคะ ฉะนั้นเขาต้องบอกว่าข้อมูลที่ได้รับมาจะต้องเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านในการที่เราจะเสนอแนะอะไร นักเรียนลองสังเกตดู นักเรียนเก่งกว่าครูด้วยซ้ำ นักเรียนเข้าไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนักเรียนชื่นชอบ นักเรียนก็เข้าไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ แต่บังเอิญนักเรียนอารมณ์ไม่ดี วันนั้นนักเรียนอาจไปคอมเมนต์เขาไม่ถูกใจ ถามว่าคนอื่นเขาจะไม่แคร์ความรู้สึกของหนูไหม ไม่แคร์ใช่ไหมคะ เขาก็ไม่แคร์ แต่ถามว่าเรายังดูติดตามเขาอยู่หนูไหม เรายังติดตามช่อง YouTube การกินเหมือนครูกับครูเปิ้ลครูเบียร์เนี่ยไปดูบ่าวเท้าก็ยังสนุกสนานกันอยู่ หรือไปดูช่องคลิปที่มันกินกุ้งสด เราก็มีความสุขถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปดูแล้วเราไม่ happy เราจะดูไหม เราไม่ดู เพราะมันไม่มีประโยชน์กับตัวเราถูกไหมคะ เออ ฉะนั้นเขาต้องบอกว่าในการเสนอแนวคิดก็คือการแสดงความคิดเห็นจากตัวเรานี่เองนะคะ อ้าว ยากไหม ที่เหลือเขาให้ตัวอย่างมาเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของกะทิ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านเอง ไม่ยาก กินกะทิแล้วเป็นอย่างไร ดูซิ กะทิเกิดจากที่ไหน แล้วกะทิทำหน้าที่อะไรบ้าง แต่ครูเนี่ยบอกเลยครูเป็นลูกข้าวเหนียว ครูมักจะพูดกับคนอื่นๆว่าครูเป็นลูกข้าวเหนียว เพราะครูโตมาได้จากการที่แม่ครูขายข้าวเหนียว แต่ข้าวเหนียวไม่ได้ขายเป็นเม็ดข้าวสาร เป็นเม็ดข้าวเหนียวนะ เอาข้าวเหนียวมาทำเป็นขนมไทย ได้แก่อะไรบ้าง ข้าวต้มมัด